สวัสดีค่ะ วันนี้อีฟก็จะเดินทางไปประเทศนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อมาขึ้นเครื่องนะคะคนที่สนามบินตอนนี้เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอเคาน์เตอร์เปิด เราเดินทางด้วยสายการบินเอมิเรตนะคะ อันนี้ก็เป็นจำนวนกระเป๋าทั้งหมดที่เราจะเอาไปด้วยนะคะ พอมาดูอีกทีนึงนะคะ เคาน์เตอร์เปิดแล้วนะคะ ผู้โดยสารต่อแถวเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนสมัยมหาลัยนะคะ ที่มาส่งขึ้นเครื่องนั่นเอง ขอบคุณมากนะ ต่อไปเราจะไป gate กันโดยต้องขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปนะคะ บันไดเลื่อนนี้ขึ้นชื่อทำหลายๆคนเสียน้ำตามาแล้วนะ แต่วันนี้อีฟไม่เสียน้ำตานะคะ เพราะว่าแฟนบินมารับอีฟไปนอร์เวย์ด้วยกันเลยค่ะ พอขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะมาจุดเอ็กซเรย์นั่นเอง แล้วก็จะเอากระเป๋าผ่านจุดเอ็กซเรย์นะคะ พอตรวจเสร็จปุ๊บเราต้องเดินต่อไปเพื่อตรวจหนังสือเดินทางนะคะ หรือพาสปอร์ตของเราเพื่อปั๊มสแตมป์ออกนอกประเทศนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอทางไป gate นะคะ ก็จะมีร้านค้ามากมายเลยนะคะ พอขึ้นเครื่องเสร็จ อันนี้ก็จะเป็นเอมิเรตนะคะ ในการใช้วิธีการขึ้นเครื่อง เราก็เปิดหนังดูนะคะ พอหันไปดูคนข้างๆเท่านั้นแหละกำลังยุ่งวุ่นวายกับหูฟังนะคะ เขาบอกว่าหูฟังเขาใช้ไม่ได้นะคะ <laughs> น่าสงสารเขาจังเลยนะคะเนี่ย ก็น่ารักนะ <laughs>
Ah, stunning.
แล้วเครื่องบินก็ take off ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิวของกรุงเทพนะคะ เราเดินทางตอนประมาณช่วงตีหนึ่งนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยเนาะ พอเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็ต้องบินลงที่สนามบินดูไบเพื่อเปลี่ยนเครื่องนะคะ จะบอกว่าสนามบินที่นี่คือกว้างมาก อันนี้พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ย สังเกตดูเลยนะคะ อาคารจะใหญ่มากและจะมีเครื่องบินของเอมิเรตเยอะมากๆเลยนะคะ เครื่องบินก็จะแท็กซี่มาเรื่อยๆ เครื่องที่เห็นไฟตรงนั้นก็จะเป็นเครื่องบินที่กำลังจะ land นะคะ อันนี้อีฟก็ถ่ายรูปไว้เพราะโอ้โห สนามบินเขาสวยแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วขอบอกอีกอย่างนึงคือนั่งเครื่องแล้วเครื่องจะแท็กซี่เข้าอาคารเนี่ยคือใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานมากนะคะ อันนี้คือเครื่องบินกำลังจะจอดแล้วนะคะ สังเกตได้เลยว่ามีแต่เครื่องบินของเอมิเรตทั้งนั้นเลยนะคะ สวยไหมคะทุกคน พอลงจากเครื่องแล้วก็มานั่งนวดขานะคะ แล้วก็ต้องขึ้นเครื่องต่อนะคะ เป็นของ Emirates again นะคะ อีกครั้งหนึ่ง บนเครื่องก็จะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลย เครื่องสีดำๆก็คือเราสามารถเล่นเกมผ่านเครื่องนี้ได้ หรือไม่ก็เราสามารถเล่นเกมผ่านหน้าจอตรงนี้ได้ หรือว่าดูหนังฟังเพลงได้เลยนะคะ ตอนอีฟอยู่บนเครื่องอีฟก็จะเน้นดูหนังมากกว่านะคะ เพราะว่านอนบนเครื่องไม่ค่อยหลับเลยนะคะ แต่ขอบอกว่าเที่ยวบินจากดูไบไปที่นอร์เวย์เนี่ยอีฟมีความรู้สึกว่า รู้สึกเป็นกังวลเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเครื่องบินจะค่อนข้างสั่นตลอดการเดินทางเลยนะคะ อาจจะด้วยเพราะลมแรงนะคะ ก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวอยู่นะคะ <chuckles> อันนี้ก็นั่งไปสักพักหนึ่งก็ขอหวานกันบ้างนะ <chuckles> อันนี้คือเครื่อง Take off จากดูไบนะคะ ดูเมืองได้เลยแต่จะไม่เห็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นต้นปาล์มนะคะ อันนี้จะไม่เห็นนะคะเมืองเขาคือบอกว่าสวยมาก แล้วพอนั่งไปสักพักหนึ่งเนี่ย จะเจอทะเลนะคะ แล้วก็จะเจอหาดทราย คือขอบอกเลยว่าสวยจริงๆเลยนะคะนั่งมาได้สักพักลูกเรือก็มาเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ในนี้ก็จะเป็นน้ำแอปเปิลนะคะ ไม่ใช่เหล้านะ สุดท้ายแล้วเรามาถึงนอร์เวย์แล้วค่ะ ประเทศนอร์เวย์ตอนนี้ก็คือวันที่อีฟเดินทางก็คือหิมะตกนะคะ อากาศค่อนข้างหนาวมากก็คือปรับตัวไม่ทันเลยนะคะ มาจากไทยอุณหภูมิประมาณ 38-39 องศา ดูไบก็ไม่หนาวนะคะ พอมาเจอนอร์เวย์หิมะตกซะงั้นเลยเนาะแต่ขอบอกว่าสวยมากเพราะว่าดูขาวไปหมดเลย ขาวไปด้วยหิมะนะคะลงจากเครื่องบินแล้วค่ะ สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคนสดมากเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินที่เรานั่งมาจากดูไบนะคะ ดูสภาพอากาศได้เลยก็คือหิมะตก ก็คือหนาวมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสนามบินนะคะ เรานั่งรอขึ้นรถบัสเพื่อไปลานจอดรถนะ ถึงลานจอดรถแล้วค่ะ แล้วก็เอากระเป๋าขึ้นรถ แล้วก็เตรียมออกเดินทางไปที่เมืองฮาวเดนนะคะ เป็นเมืองที่แฟนอาศัยอยู่นะคะ ใช้เวลาจากสนามบินไปถึงเมืองฮาวเดนประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ อันนี้คือสภาพเดินจากรถบัส ลากกระเป๋าเพื่อมาขึ้นรถนะคะ ท่ามกลางหิมะตกหนาวจริงๆเลยทุกคน ปากสั่นหมดเลย
Arne Magnus, det skal du selvfølgelig få. Og så få denne mandagen etter at du er ferdig trent, kan vi håpe. Og mandagen altså gikk fra å være 8,5 til
แล้วเราก็มาถึงเมืองฮาวเดนแล้วค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าฮาวเดนเนี่ยไม่มีหิมะเหมือนออสโลเลยนะคะ มีแต่ฝนอย่างเดียว ถ้าถามว่าเมืองฮาวเดนเนี่ยหนาวไหม อีฟบอกเลยนะคะว่าหนาว เพราะอุณหภูมิตอนวันที่อีฟมาถึงนอร์เวย์ค่ะ อุณหภูมิประมาณ 10-11 องศานะคะ บวกกับฝนตกด้วย มันเลยยิ่งทำให้หนาวขึ้นไปอีกนะคะ สำหรับคนไทยอย่างเราอีฟคิดว่า หนาวแน่นอนนะคะ ครั้งแรกที่เห็นวิวฮาวเดนนะคะ โอ้โห ต้องยอมรับเลยว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้าง วิวสวยนะคะ ซึ่งเป็นเมืองไม่ใหญ่มากไม่วุ่นวาย อีฟชอบเลยล่ะค่ะ ขับรถมาสักพักจะเจอร้านอาหารไทยอยู่ซ้ายมือนะคะ ก็เลยแวะซื้ออาหารไทยก่อนเข้าบ้านนะคะ นี่อีฟคือสั่งผัดกะเพราไปก็คือกลิ่นฉุนร้านเลยนะคะ จามกัน ตลอดเลย มาถึงบ้านแล้วค่ะ Home Sweet Home นะคะ โอ้โห ดีใจมากๆเลยสุดท้ายก็ถึงบ้านแล้ว มาดูวิวรอบบ้านกันค่ะ ภูเขาตรงนั้น มีชื่อว่าเฟเดริกสเตนนะคะ ขออภัยถ้าออกเสียงไม่ถูกนะคะ ก็คือถ้าแปลเป็นไทยเรียกว่าป้อมปราการสมัยนั้นก็คือนอร์เวย์ทำสงครามกับสวีเดนนะคะ เอาไว้ปกป้องเมืองค่ะ สวยไหมคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อีฟฝากทุกๆคนกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกับเพจสาวเลยลูกชาวสวนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย